สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการ IPM Update กับลูกปลาสิบโปไทยค่ะ และในวันนี้นะคะจะมีงานอีเวนต์อะไรดีๆ มาอัปเดตให้กับคุณผู้ชมบ้างนั้นไปชมกันเลยค่ะ
Grand Opening เปิดตัวผลิตภัณฑ์หูฟังไร้สาย Bose sleepbuds 2 เปิดตัวอย่างเป็นทางการแล้วล่ะค่ะสำหรับผลิตภัณฑ์หูฟังไร้สาย Bose sleepbuds 2 ตัวช่วยใหม่ล่าสุดสำหรับเพื่อการนอนหลับ เหมาะกับผู้ที่นอนหลับได้ยาก หลับได้ไม่เต็มอิ่ม แม้มีเสียงรบกวนเพียงเล็กน้อย ก็ทำให้ตื่นได้ หูฟังรุ่นนี้มาพร้อมกับฟังก์ชันป้องกันเสียงรบกวนและยังใส่ได้สบายหู ล่าสุด ผู้บริหารคุณมารีอังเดโบเตล่า ผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการของบริษัท PB Logistics จำกัด ผู้จัดจำหน่ายสินค้า Bose พูดถึงนวัตกรรมของผลิตภัณฑ์ พร้อมเปิดวิดีโอ present Bose sleepbuds 2 ภายในงานยังได้พบกับหมอแรปแพนด้า และดาราศิลปินรับเชิญ กำปั้น บาซู แอมสุธี ปานิน ยูทูบเบอร์ and Rabbit Girl พูดถึงสินค้าและความล้ำสมัย ซึ่งงานนี้เขาจะว่าอย่างไรไปฟังกันเลยค่ะ
ก็จริงๆทางบริษัทก็ค่อนข้างจะภูมิใจนะฮะที่นำนวัตกรรมระดับโลกมาที่เมืองไทย นะฮะแล้วก็อยากให้คนไทยได้ลองใช้ Product ดีๆกันครับ ครับเราก็จะมีอย่างนี้มาอย่างต่อเนื่องครับในปีนี้ก็ยังมีอีกหลายตัว ก็จริงๆ Sleep Buds เวอร์ชัน2นะครับก็ เป็นเวอร์ชันที่ ช่วยในการนอนมากกว่าที่จะเน้นในการบันเทิงนะครับเราก็concern ว่าจริงๆทุกวันนี้คนส่วนใหญ่ก็จะนอนไม่หลับกันนะครับจริงๆตัว research ฮะต่างประเทศ research กันมาประมาณ 7-8 ปีแล้วฮะก่อนที่จะออกมาเป็นเวอร์ชัน1 และ 2 1 อาจจะมีข้อผิดพลาดบ้างแต่ 2 ก็เอามาเติมเต็มกันได้ค่อนข้างดีครับผมว่าตอนนี้ทุกวันนี้ ตาม research ฮะที่คุณหมอก็บอกมานะครับว่าคนไทยก็นอนยากผมเองก็ค่อนข้างหลับยากฮะทุกวันนี้ก็มีหาจิตแพทย์อยู่บ้างหาคุณหมออยู่บ้างเพื่อช่วย ในการนอนหลับครับใช่ครับ Bose เป็นเจ้าแรกที่ launch ตัวนี้ในตลาดโลกเลยครับ ครับตัวอื่นก็ยังไม่มีตรง objective นี้ครับ ครับผม
ก็จริงๆแล้วทุกคนจะต้องคนที่ทำงานกลางคืนเนาะนักดนตรีเล่นคอนเสิร์ตอย่างเงี้ยคือเรานอนได้เป็นเวลาอยู่แล้วตั้งแต่เด็กๆอะแล้วปัญหาเรื่องของการนอนหลับยากนี่เป็นปัญหาที่แบบ เป็นปัญหาที่เรื้อรังมากแล้วก็ผมว่ามันเป็นเรื่องที่แบบสำหรับผมนะคือทุกข์มากๆเลยเหมือนกันแล้วก็ต้องขอบคุณนวัตกรรมนี้นะครับที่เกิดขึ้นมานะครับต่อไปนี้อย่างคนที่หลับยากอย่างพวกเรานะจะได้แบบว่าหลับกันแบบว่า7-8ชั่วโมงเต็มอิ่มสักทีอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ตอนนี้คือยังใช้แค่เบื้องต้นนะครับยังไม่ได้ไปศึกษาอย่างละเอียดแต่ก็คิดว่ามันต้องดีแน่นอนเพราะว่ามันก็ตอบโจทย์เรื่องของคนดูแลสุขภาพเนาะเราก็อยากจะนอนหลับให้เป็นเวลาอยากตื่นให้เป็นเวลาเพื่อจะได้มีเวลาทำอะไรอย่างอื่นในชีวิตอีกเยอะเลยครับผม
ครับผม ก็การนอนเป็นสิ่งสำคัญนะครับถ้าหากว่าเราได้นอนเต็มที่แล้วเนี่ยตื่นมาเราก็จะมี สุขภาพชีวิตที่ดีขึ้นอยู่แล้วนะครับแล้วก็ยิ่งเป็นเทคโนโลยีใหม่ๆแบบนี้เข้ามานะครับทำให้เราเนี่ยได้หลับง่ายขึ้น เราสามารถที่จะหลับได้เต็มที่หลับอย่างมีคุณภาพนะครับก็เชื่อว่าตรงนี้เนี่ยมีประโยชน์กับทุกคนที่หลับยากแน่นอนครับอยากให้ลองผมลองแล้วรู้สึกว่าหลับสบายมากครับเหมือนแนบไปกับส่วนหนึ่งของใบหูเรานะครับไม่รู้สึกว่าน่ารำคาญหรือว่าอะไรคือ ไม่รู้สึกเกะกะนะครับเพราะว่าเขาออกแบบเขาดีไซน์มาแล้วแล้วก็วัตถุดิบที่เขาเอามาใช้ตรงนี้เนี่ยเหมาะกับใบหูของเราทำให้รู้สึกว่ากลมกลืนไปเลยเหมือนเป็นอวัยวะอีกส่วนหนึ่งของร่างกายได้ครับ
ค่ะสำหรับปานีนะคะคิดว่า เป็นหนึ่งทางเลือกเลยค่ะสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องการนอนนะคะค่ะโดยเฉพาะนินเหมือนกันค่ะก็ยังไงก็อาจจะเป็นทางเลือกอีกทางเลือกหนึ่งนะคะก็ฝากไว้ให้เพื่อนๆนะคะได้ลองพิจารณาดูนะคะเพราะว่านวัตกรรมใหม่นี้คือมันตอบโจทย์จริงๆค่ะสำหรับคนที่นอนไม่หลับ
ผมก็วัยรุ่นก็เด็กๆกลางคืนก็ตี ROV ฮะก็นอนไม่ค่อยหลับ บางทีเราอาจจะเปิดเลยดูตลก พอเราจะหลับมันก็หลับไม่ได้ ผมลองแบบเปิดเพลงกล่อมนะ แบบในใจมันก็แบบปิ๊ง
ถือว่า
ไม่หลับมันแบบมันแบบไม่หลับสักทีไม่รู้จะทำยังไง แต่ว่าผมก็ลองใช้นวัตกรรมนี้มาแบบลองทดลองใช้เบื้องต้นมาปุ๊บรู้สึกว่าเออมันเคลิ้มนะครับมันเคลิ้มทำให้เรารู้สึกว่ามันหลับได้จริงๆนะครับก็ขอฝากนะครับผมอาจจะเป็นประโยชน์แบบของทุกๆคนคนที่แบบนอนหลับยากนะครับ นะฮะประมาณนี้
ใช่ครับ จริงๆเหมาะกับทุกเพศทุกวัยครับ ช่วยแก้ปัญหา
เชิญชวนหน่อยค่ะ
ครับ ก็
เมื่อไหร่นะครับวางซื้อเราซื้อได้เมื่อไหร่นะครับ
จริงๆแล้ว จริงๆ เปิดตัววันนี้ฮะ แล้วก็ Product ก็จะเข้าสู่ตลาดอาทิตย์นี้เลยครับ
วันนี้ใช่ไหม ว้าว
ครับผม
ติดตามได้ทางไหนช่องทางไหน
ครับผม ก็หลักๆก็คือมีทาง Bose Shop นะครับ แล้วก็มี Power Buy นะครับ แล้วก็มีตัวแทนจำหน่ายไม่ว่าออนไลน์ออฟไลน์นะครับ ลองเข้าไป search ใน Google ก็จะเจอทุกช่องทางครับครับผม
เป็นยังไงกันบ้างนะคะสำหรับงานอีเวนต์ดีๆที่ลูกปลานำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้สำหรับวันนี้หมดเวลาของรายการ IPM Update ลงแล้วนะคะ ลูกปลาและทีมข่าวต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ